เราเนี่ยจะไปดูน้องเขาซ้อมมวยโอ๊ย
ปึ๊บปึ๊บสี่หมัด1 2 3 4ต่อยมาต่อยปึ๊บต่อยมาปึ๊บโอเคมาฟันศอกชึบฟันศอกปึ๊บ
เจอกันสักยกไหมรอบเนี้ยเราจะปิดตาแล้วก็ต่อยมวยถ้าฉันจับเธอได้ฉันจะทำโทษเธอ เมื่อคืนถ่ายดึกมากแล้วตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้ววันนี้ vlog ของเรานะคะจะตามใจแฟนๆที่ request ขอกันมาว่าแม่ทำ vlog นี้หน่อยทำ vlog นี้หน่อยเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเราจะต้องใส่แมสทั้งวันในยุคสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้เนี่ยโดยนิสัยหอมแล้วอะก่อนออกจากบ้านหอมก็จะกลั้วคอด้วยน้ำเกลืออันนี้หอมเลือกเป็น Clean and Care นะคะมันมีฉลากไทยเราก็เลยเอาอันนี้มา30 วินาทีก่อนออกจากบ้านอะหลังเข้าบ้านอะกลั้วเลย พร้อมแล้วไปแซ่ เจอหอมแต่งตัวแบบนี้คงไม่ต้องบอกเลยนะไม่ได้มาเต้นบัลเล่ต์แน่ๆเพราะว่าแฟนๆเนี่ยขอมาเยอะอยากเห็นน้องหล่งต่อยมวยหอมเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันฉะนั้นวันนี้หอมก็เลยอยู่ที่โรงเรียนมวยไทยคงสิทธาค่ะ บอกเลยว่าที่นี่เขายิ่งใหญ่มาก Ten Fight Ten เนี่ยนักมวยก็มาซ้อมที่นี่ทำไมรู้ใช่ไหมขับรถผ่านๆอะมาแอบส่องประจำเลยที่นี่เขาใหญ่มากจริงๆนะว้า หมายถึงโรงเรียนอะโรงเรียนยิ่งใหญ่น้องหลงรอเราอยู่แล้วเราเนี่ยจะไปดูน้องเขาซ้อมมวยโอ๊ย สิ่งที่คนไม่รู้เลยคือหอมอะเคยเรียนมวยมาก่อนเรื่องการต่อยไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้ยว่าแบบจริงๆตอนหอมมีความรู้มากเลยอะวิน้องถ่ายที่มีน้องถอดเสื้อเหรอจริงไหมเนี่ยมึงกูถ่ายไม่ได้เลยนะใจกูเต้นตึกตักตึกตักตักตักเลยอะ
ยืนมาซ้ายรับ ตรงรับฮุกรับรับ รับดีรับ รับดียืนไว้ศอกรับขวา ดียืนไว้ฉากไว้ปั๊บโยก
โอ้ย หนักมาก
ดีสองดี ดียิงไปถอยไปแทง
คุยมาได้เลย
เสียบมายาวๆเสียบตีน สับตีน สับดี ยับถีบมา ถีบอุ้ยดี
เฮ้ย
ยืนไว้จับแล้วถีบได้ขึ้นมาดิ
โอ้ยเสียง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 
สองดิ สามดิ มาห้าเลยเร็ว อุ้ยขวาด้วยดิ
อ๋อ
อุ้ย
ลงเธออยากฆ่าเขาเธอเอาจริงมากมันน่ากลัวมากอุ้ยขอบคุณคุณครูด้วยนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวจากนี้ไปหนูจะล่อเป้าเขาเองค่ะคุณครู อุ้ยหลงคือมันดีมากเลยอะ
แป๊บพี่หอม
ฮะ
ยังซ้อมไม่เสร็จเลย
คือหลงจะซ้อมต่อใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวจะไป ซิกแพคซะหน่อย
โอ้ยตายแล้วเอาเลยจ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลยจ้าเดี๋ยวพี่จะเตรียมกระจับให้หลงเอง
โอ้ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับผม
ฮะ มันไม่ต้องใช้หรอ
ยังไม่ต้องใช้ครับ
โอเคถ้าใช้แล้วเรียกพี่เลยนะหรือว่าล่อเป้าอะไรเงี้ยพี่ล่อถนัดมากเลย
ได้ครับ
คุณครูคะอันนี้คุณครูจะต่อยแบบหน้าท้องต่อยจริงๆเลยปะคะ
ต่อยจริงๆเลยครับแรงๆเลยเต็มที่เลย
โอ้ย เบาไปอ่ะครูเบาไป
ได้อีกนะ
ได้อีกได้อีก
อีกไหมอีกไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
เสียงอะคือแบบตายไหมอะรู้สึกไงมั่งอะ
ไส้แตก
มันสามารถรองรับได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ครับถ้าเราฟิตหน้าท้องเยอะทุกวัน
วิธีการฟิตหน้าท้องของคุณคือยังไงอะ
ก็ซิทอัพแล้วก็ให้ต่อยแบบนี้แหละ
จริงเหรอ
มันก็จะชินกับแรง
โอ้
Okay.
ย
ไหนๆพี่หอมก็มาแล้ววันนี้ผมก็จะสอนมวยพี่หอมเลยแล้วกัน
เอ้ย
เผื่อพี่หอมแบบโดนฉุดกระชากอะไรแบบนี้จะได้ป้องกันตัวเองได้
อ๋อ
จะต่อยเขาได้เตะเขาได้
มันสามารถป้องกันตัวเองได้เลยเหรอ
ได้ครับ
วันนี้ก็ถือว่าหลงเป็นครู
ใช่
อยากขึ้นเหมือนกันนะ ก็แบบว่าขึ้นครูวิธีการอะไรอย่างนี้
อ๋อเข้าใจได้
เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี
เราจะเริ่มจาก
ถอดเสื้อผ้าเลยไหม
ต่อยหมัดก่อนครับ
ต้องพันไม้พันมืออะไรไหมอะ
ต้องพันด้วยได้ save ข้อมือ
ค่ะ
save หน้ามือด้วยครับไป
อ๋อโอเค
ถ้าพี่หอมถนัดขวาก็ยืนขาขวาอยู่ข้างหลัง ขาซ้ายอยู่ข้างหน้า ใช่ขาขวาอยู่ข้างหลังปึ๊บ
ไม่ค่อยมีเอ็นอ่ะเอ็นไม่ค่อยดี
เข้าใจฮะ โอเคขาซ้ายไปข้างหน้าขาอย่าซ้อนกันปึ๊บกาตรงนี้การระหว่างคิ้วประมาณคิ้วตรงนี้อยู่ตรงคางหน้าไม่ต้องหมุนตามหน้าอยู่ตรงๆอะไรประมาณนี้ครับใช่เราจะยับก่อนครับบัดยับคือก้าวขาไปข้างหน้าเท้ากระแทกมาปึ๊บ ใช่ ยับมาลองปึ๊บ ก้าวขาขาซ้ายใช่ไหมจับกระแทกลองดู ปึ๊บก้าวกระแทกมาปึ๊บต่อยเหมือนงูฉกอ่ะปึ๊บเนี่ย ชึบ ให้โดน
ว้าวอ่ะ
ชึบชึบ ให้โดนสิมาปึ๊บปึ๊บยับมาปึ๊บยับมาปึ๊บโอเคต่อไป
เจ็บ เจ็บ แล้วถ้าสมมติว่าเจอคนแบบเข้ามาทำร้ายเราจะต่อยตรงไหนเขาถึงจะหลับอ่ะ
จากประสบการณ์ของหลงเคยต่อยตรงนี้ ประมาณกรามแล้วก็ตรงครึ่งปากครึ่งจมูกประมาณตรงนี้ใช่
เนี่ยเหรอ โดนดังเลยเหรอ
ทำใหม่ไม่เป็นไร <laughs> แล้วก็ตรงคางหลงเคยโดนเขาแทงเข่าเข้าตรงคางก็ร่วงไปเลย
หลับเหรอ
จำได้ว่าตรงคาง
อ๋อเราก็คือโดนตรงนี้
คือตรงกรามตรงนี้ตรงคางแล้วก็ครึ่งปากครึ่งจมูก
ตรงนมเขาจะหลับไหมถ้าเราต่อยนมเขา อ๋อไม่เนาะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเฮ้ยหลับถ้าเป็นลูก
<laughs> แล้วถ้าเวลาตีเข่าอะตรงนี้มันหลับจริงไหมแบบมันเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยไหม
มันไม่หลับแต่ว่ามันทรมานมาก
อ๋
ก็คือจุดต้องห้ามของผู้ชายแหละ
อ ก็ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรอะเราก็สามารถไปตรงนี้ได้เลย
ใช่แต่ว่ามันจะยากตรงระหว่างทางที่จะไปทำ
เพราะเขาอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งให้เราเราอาจจะตีเตะว่าวได้
ใช่ครับ ถูกต้องต่อไปเตะเวลาเราเตะคนส่วนใหญ่มันจะเตะอย่างนี้เตะขึ้น ซึ่งมันจะเตะไม่โดนแล้วเราจะเจ็บขาด้วยถ้าเราจะเตะการเตะแบบมวยไทยมันจะเตะแบบเหมือนเราตีไม้เบสบอลตี
อืม อืม
ขาเราเหมือนไม้เตะไปชุบ โอเคครับมาลองเตะดูปึ๊บ
โอเค โอ้
บิดด้วยบิด
ปิด
ปึ๊บโอ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ตรงขาตรงนี้ตึงปึ๊บออกเสียงด้วย
ออกเสียงด้วย
ถ้าเงียบมันจะแบบออกแรงไม่เต็มที่มาเตะ
โอเค
นั่นนะครับ แรงอีกแรงอีกอีก อีกอีก โอ้เพียว
โอ้ขอโทษค่ะ ลืมตัว จับขาไม่ได้เลยขึ้นตลอดเลยขอโทษค่ะคุณครูกรรมการทำไมไม่แยกหนูล่ะถ้าไม่แยกอ่ะหนูสิงเป็นร่างเดียวกันเลยนะ
ต่อไปเราก็จะมองคู่ต่อสู้เนาะการมองคู่ต่อสู้สำคัญมากเพราะว่าเราจะรู้ว่าคู่ต่อสู้จะออกอาวุธยังไงสิ่งที่เรามองสิ่งแรกคือมองตรงบริเวณนี้เราจะเห็นว่าคู่ต่อสู้จะออกหมัดหรือว่าเท้าแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมองตาคู่ต่อสู้ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าคู่ต่อสู้รู้สึกไงกับเรา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ลง
ครับ
เดี๋ยวพี่ฝากสอนน้องผู้หญิงหน่อยนะพอดีพี่จะไปทำธุระนิดนึง
เฮ้ยคุณครู
ได้
ครับ
จำได้คุณครูที่อยู่ใน Ten Fight Ten น่ะใช่ไหมใช่ไหมครู
ใช่ครับผม
เหรอ
เป็นครูสอน Ten Fight Ten ครับ
เฮ้ยครูสอนใครอ่ะ
ที่สอนคนที่ต่อยกับพี่บอยพิษณุนะครับ
และผู้ชนะในวันนี้คือ
เอาเหรอครับ
ค่ะ
พี่จำได้ป่ะพี่คนที่ต่อยกับบอยพิษณุนะครับผมคนสอนเองเลยนะ
เหมือนไม่ได้ดูคู่นั้นนะคะครู
เอาเหรอครับ
ค่ะ
จำได้นะครับวันนั้นพี่ไปดูอยู่พี่ไปดูพี่บอยพิษณุอยู่ครับ
หน้าเหมือนนะครูน่าจะหน้าเหมือนนะครู
พี่จำได้ใช่ไหม
ครูมึงจะไปไหนก็ไปครูไป
มันพันยังไงอ่ะ
ครับเดี๋ยวพันให้ก็ได้เอานิ้ว
หลง อ๋อ อุ้ยแล้วถ้าพันอย่างเงี้ยพันหัวใจได้ไหมอะ
ครับแล้วเราชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโนเกียค่ะ
โนเกีย
เป็นโทรศัพท์มือถือ
แล้วโนเกียเป็นโทรศัพท์แบบกดปุ่มใช่ไหมอ่ะ
ใช่
แล้วมันกดอะไรได้บ้าง
อุ้ยกดได้ทุกส่วนเลยนะ
อ่ะฮะหมายถึงโทรศัพท์อ๋อโอเคแล้วมาเรียนครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ <laughs> ใช่ครั้งแรกเลย
แล้วอยากเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อยากคุกวงในอ่ะ
อ๋อ
หลงต้องสอนโนแล้วแหละ
ได้สิโอเคยับมา
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บยับมาปึ๊บต่อย ปึ๊บมาหนึ่งสองปึ๊บปึ๊บสี่หมัดหนึ่งสองสามสี่ต่อยมาต่อยปึ๊บต่อยมาปึ๊บโอเคถัดต่อไปฟันศอกนะฟันมาฟันศอกชึบฟันศอกปึ๊บ
เออ เออ
ฟันปึ๊บต่อยมาปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองมาปึ๊บปึ๊บต่อยปึ๊บปึ๊บรัวๆเลยปึ๊บปึ๊บ
ครูมีตั้งเยอะไม่สอน
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลังอีกมา
ยังไม่ได้อีกเหรอ
อ่อนแอบอบบาง
เออ
หลังอีก
ร้องอะไรเสียงดีมากไปประกวด The Voice ไหมลองประกวดร้องเพลงดูมา
หนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งสอง แทงเข่า
พี่ลอง มาต่อต่อ
โอเคแทงเข่าชึบ
เอย
ปึ๊บ
เอย
ปึ๊บสลับข้างปึ๊บ ปึ๊บ
ให้ไปประกวดนางงามสวยขนาดนี้มาต่อยมวยทำไม จะเป็นผู้หญิงแข็งแรง
ต่อยมา ปึ๊บดึงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่หอมครับซ้อมต่อเป้าลงสอบเสร็จละ
ไม่
เหนื่อยไหม
ไม่
หิวน้ำเหรอ
ไม่
อยากกินข้าวหรือเปล่า
ไม่
เป็นไรไหม
ไม่ เจอกันสักยกไหม
ยกเดียวพอ
ไม่ตลก รอบเนี้ยเราจะปิดตาแล้วก็ต่อยมวยถ้าฉันจับเธอได้ฉันจะทำโทษเธอ โอ้ยครูนวมที่นี่มันเป็นไรทำไมมันต่อยผิดด้านเนี่ย
แอะ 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 เปิดตาดูก่อนพี่หอม พี่ใส่นวมผิดข้าง
โอ้ยใครแล้วมาใส่ให้กูแล้วเนี่ยไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลกโอ้ย
เชิญครับผมมา ฟังนะครับทั้งคู่ห้ามต่อยใต้เข็มขัดมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ
ได้
มีแพ้มีชนะนะครับตั้งใจทั้งสองคนนะครับโอเค มา โอเค โอเคมาเต็มตัวยกที่หนึ่งชก
มันอยู่ไหนวะ กระดิ่งอยู่ทางนี้ เอ้ย มันโดนกูเร็วจังวะ กูได้ยินเสียงมันอยู่ตรงนู้นเอง โอ๊ย คอยดูนะถ้ากูจับได้กูจะทำโทษจริงนะกูจะต่อยจริงๆเลยเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวคอยดูนะจับได้นะกูจะจูบให้นัวเลย
มาเลยเข้ามาเข้ามา
เจอแล้วมาเจอแล้ว หน้าไอ้เต้าน่ารักมากเขาใสๆมารอบเนี้ยจะจูบให้หน้าดูเลยกิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้วไปไหนไม่รอดเขาจะทำโทษแล้วนะตัวเอง
พี่หอมอย่า
โอ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้ผมไม่ห้ามนะจุบครูหมดไปแล้ว
อุ๊ย ตายแล้วทำอะไรลงไปเนี่ย ไปล้างกัน
ฮะ ล้างอะไรครับ
ล้างจมูกเราออกไปข้างนอกมาไงวันนี้ทั้งฝุ่นปกติหลงเหมือนคนล้างจมูกปะ
โอเค ล้างครับ
ไม่รู้ว่าเราอะสูดฝุ่นหรือว่าเราสูดอะไรเข้าไปบ้างแล้วเราก็ใส่แมสทั้งวันอีกมันก็หมักหมมไปหมดแล้ว เป็นไงมั่ง
รู้สึกโล่งมากเลยอะตอนแรกจมูกแบบตันๆหายใจไม่ค่อยออกพอล้างแล้วก็ <sighs> หอมไม่เต็มที่นะ โอเคโล่ง
แต่เราติดใจอะพี่ให้เอาไปใช้
ขอบคุณครับ
ยังอีก ยังนะ ยังไม่ออกไปอีก กูจะล้างกันสองคนมึงมาอยู่อะไรตรงนี้